โลลิป๊อปดอทหลิงหลิง เอศักดาคม มังกี้ไดเรก
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ ใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์รายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ให้ราคาพิเศษเลย
จ้า
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ Lollipop หลิงหลิงช็อปค่ะ
Lollipop หลิงชอบนะครับเป็นวิตามิน
ครับผม
ค่ะ
ใช่
และครีมบำรุงผิว
โอ้โห
ของแท้จากเกาหลีและญี่ปุ่น
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ดูแลทั้งภายนอกและภายใน
หรือจากภายในออกมาภายนอกก็ดูแลหมดเลย
ดูแลหมดเลยไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C
มาหมด
วิตามิน B ควรกินนะ
ควรกินบำรุงร่างกาย
อายุขนาดนี้
เหน็บชาเหน็บชา
ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมาแล้ว
ใช่เมื่อกี้นี้ลุกไม่ขึ้นแล้ว
โอ้จักรจีเลยครับ
พอลุกขึ้นมาทีเหน็บชาถามหา
ถามเลยครับ
เพราะฉะนั้นอายุเยอะๆควรหาวิตามิน B กินด้วย
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
สองมีขายที่ไหนบ้าง
ที่ Line Official Facebook Fanpage Instagram และ Shopee ค่ะ
พิมพ์คำเดียวเลยครับว่า lollipop.lingling ครับผม
lollipop หลิงหลิงค่ะ
ครับผมขอบคุณเอศักดาคมครับ
เอศักดาคนศูนย์รวมพระเครื่องยุค
ใช่แล้ว
ใช่แล้วครับผม
5.0 ช่วงนี้พี่เอกลับมาแล้วครับโอ้โหเอาพระเครื่องแบบว่าของแท้ตอนนี้หลวงปู่หง
นี่ กูกำลังกลับมา feedback โอ้โหดีมาก
โอ้โห หลวงปู่หงใช่
โอ้แล้วหลวงปู่หงนี่สายพระพิฆเนศเลยนะ
ครับและตอนนี้เนี่ยยังมีอยู่
กำ
นี
นะครับ
่
ลังเท่งอยู่
แม่ศรีดาจันทร์
ของดีของจริงคุณผู้ชม
เป็นพระปิดตานะครับซึ่งบอกเลยนะว่ามีการปลุกเสกแบบโอ้โหเกจิอาจารย์หลากหลายทั่วประเทศเลย
ถูก ใช่ ทั่วสารทิศเลยทีเดียว
หลายวาระต้องบอกหลายวาระจิตอธิษฐาน
ครับผมนี่เขาถูกหวยกันมาเยอะนะ
หาจัดหาบูชาได้เลย
และล่าสุดเห็นมีเพจด้วยใช่ไหมพี่เจแบบ
มีเพจ
อ๋อเหรอ
Facebook ก็คือเอศักดาคม
ครับผม
แล้วก็มีช่อง YouTube ชื่อส่องอย่าง
ส่องอย่าง
ดังเซียน
เซียน
เซียน
โอ
ก็คือช่องเอศักดาคมเหมือนกันเป็นรายการที่จะสอนให้คุณดูพระเป็น
้ ถ้าเป็นพื้นฐาน
เข้าไปได้เลยใน YouTube ช่องเอศักดาคมแล้วก็ในเพจ
ดาคม
Facebook เอศักดาคม
ศักดาคม
ขอขอบคุณมังกี้เดเล็กค่ะ
เครื่องใช้ภายในบ้านมหัศจรรย์นะฮะนึกถึงมังกี้ไดเรกเลยโอ้
อะไรพี่เต้ทำอะไร
ขายแบบ ขายกันดีมากไม้ม็อบ
ไม่มหัศจรรย์
ออกกันวันหนึ่งแบบโอ้โหขนกัน
มหัศจรรย์มาก
ใช่เพราะว่ามันดีจริงไง
ใช่
ใช่
มีคนกลับมาซื้อคือไม่ได้กลับมาซื้อว่าของตัวเองพังนะเอาไปฝากพ่อ
ครับ อ่า
เอาไปฝากคุณป้า
ไปเป็นของขวัญของฝากได้
ใช่แล้ว
ถูกต้องเอาไปเป็นได้เลยมังกี้ไดเรกครับผม
เลย
ไปซื้อเลยดีกว่า
ไปซื้อไม้ม็อบ หลานสาวที่เสียชีวิตเหรอคะ
หลานยังเด็กอยู่เลย
ค่ะมีหลาน
ผมประมาณไหนคะประมาณนี้
น้อง
เอาผู้หญิงเหรอผู้หญิงเหรอ
ก็ ใช่ค่ะเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงกันบ้าง
เขาใช่ค่ะ
ตายตอนนี้ตาย
ตอนเขาเสีย
ผมประมาณนี้ไหมคะ
ตอน3 ขวบ ใช่ซอยผมเหมือนเด็กผู้ชาย ซอยผมเหมือน
สไลด์สไลด์ ลักไซลักไซ
รองทรงลากไซ
อยู่ไหนครับ
ใช่ตอนเขาเสีย
น่าเมื่อกี้เห็นวิ่งวิ่งอยู่แถวเนี้ยค่ะหายไปไหนไม่รู้
9 เดือนนี่
ตอนที่เสียตอน3 ขวบแต่ตอนที่แกป่วยเป็นตอน9 เดือน
อ๋อเสียตอน3 ขวบแปลว่าเดินวิ่งได้แล้ว
ใช่ ใช่แต่แกติดเตียงตั้งแต่9 เดือนนั่นแหละ
น่าจะไม่เคยเดินวิ่งแหละ
อ๋อ อ่ะคุณเห็นใครอีก
ตอนนี้ไม่เห็นแต่ว่าตอนแรกอะเห็นผู้หญิงสองคนนั้นที่อยู่หนูบอกพี่เจอะอยู่ตรงนี้ขยับมาอีกขยับมาอีกแถวๆเนี้ยใช่เส้นเนี้ยประมาณตรงเนี้ย
ตรงนี้ ตรงนี้ อ๋อแถวนี้เลย
ใช่
บริเวณนี้เลยที่เห็นใกล้ๆเลยตอนนี้เขาไปไหนแล้ว
ไม่อยู่แล้วค่ะ
ไม่อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆสำรวจบ้านนะ คุณเห็นอะไรอีกพอเข้ามาแล้วไหนคุณแม่นี่คุณแม่
ค่ะคนกลางคุณแม่เจ้าของบ้าน
นี่น้องโอเคนี่คุณยายโอ้ยคุณยายดูน่า
นี่คุณยาย ที่เสียบ้านนู้น
รักจังเลยอ่ะ
คุณยาย อันนี้น้องที่เสีย
โอเค
อ๋อเข้าใจอารมณ์คุณยายแล้วก็คือเขาก็คงหามาเลยเนาะ มันก็
ทำไมอ่ะ
เขาห่วงของเขา
เขาห่วงเขารักของเขาเขาหามาด้วยตัวเองไง
อือฮึ
เขาหาด้วยตัวของเขาเองคนเดียว
อืม
อ่ะพอเข้ามาในบ้านแล้วจารย์เต้เป็นไงบ้างบ้านหลังนี้
ชั้นล่างเนี่ยอยู่ได้แค่เป็นโซนโซน
โซนไหนอยู่ได้
โซนที่อยู่แล้วดีเนี่ยมีโซนนี้
โซนนี้ห้องนี้
ห้องนี้ห้องหนึ่งที่อยู่แล้วได้อยู่แล้วได้แล้วก็เข้าไปแล้วก็ข้างหลังเนี่ยสุดแล้วหมดแล้ว
อ่า อ่า ข้างหลังนี่จะเป็น
ห้องครัว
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 หมดแล้วก็จะมีแค่นี้เอง
ห้องครัวแล้วตรงนี้เป็นห้องน้ำ
ที่ปลอดภัย
ก็คือเป็นตัว L แค่นี้
ใช่
ที่บอกว่าอยู่ได้
อยู่ได้
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าอยู่โซนฝั่งเนี้ย เจ็บป่วยไม่สบาย มาอาการมาครบ
ลูกผู้ชายพี่นอนตรงไหนอะคะ
นอนนี่ค่ะฝั่งนู้น
ตรงนี้ใช่ไหม
ทำไมคุณเห็นอะไร
เห็นเหมือนเด็กผู้หญิงคนนึง
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กผู้หญิงอะเป็นผู้หญิงตัวเล็ก ยืนสมมติว่าน้องนอนอย่างนี้ใช่ไหมคะยืนค่อมอะแล้วก็เหมือนแบบพยายามกดอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา
กด
เออแต่พอเวลานั่นอ่ะเขาตื่นอ่ะเขาจะบอกว่าซอมบี้อยู่ตรงเนี้ย
จริงว่า
จริงครับ
เขาชอบบอกว่าซอมบี้ซอมบี้
นี่ขนลุกนะนี่ขนลุกนะ
โดนแอร์พี่เต้
มีผู้หญิงอยู่
ใช่เป็นแบบเป็นผู้หญิงตัวเล็กอะแต่ว่ากดแบบแรงเยอะมากอะ
บางทีก็ร้องบอกผีผี
เหรอ
ดึกดึกบางทีก็ตื่นมาแบบร้องจนตัวสั่นเลยเคยบอกกับพ่ออยู่พ่อบอ
อืม
อ่า
กว่าเล่นละเมอเปล่า
แล้วก็
อ่า
เหมือนผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาไม่ได้พูดภาษาไทยอะแล้วน้องก็พยายามจะเรียน เสียงตาม บ้างในบางช่วง
มีไหมมีลูกพูดอะไรแปลกๆไหม
ปกติเขาอะไม่ค่อยพูดภาษาไทยอยู่แล้ว
อ้าวแล้วพูดภาษาอะไรกัน
อ้าว
เขาก็พูดภาษาอังกฤษมั่งภาษาไทยมั่งปนกันไปภาษาเหมือนที่แรกเราคิดว่าเขาอะดู YouTube มากเกินไปดูการ์ตูนมากเกินไปคงเรียนภาษาตามมือถือแหละ
อืม อืม
แรกก็คิดเป็นแบบนั้น
อืมฮึ
อืมแต่นี่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ
อ่า
อะไรของเขาเนี่ย
เออ
เป็นภาษาอะไรพอจะเดาออกไหม้เป็น
ไม่รู
อีสาน
ไม่ใช่
พม่า
ไม่รู้เรื่องหนูแปลไม่ออกเลยอะ
เขมรคือพอจะเดาออกไหมว่าสำเนียงไปทางไหน
ไม่ คือมอญก็เคยได้ยินแล้วนึกออกไหม
อ่าอ่า
พม่าก็เคยได้ยินเขมรเนี่ยแต่นี่มันไม่รู้ภาษาอะไรมันแปลกไปอ่ะ
อ่า มันแปลกไปแต่ยังมีเค้าโครงของเป็นภาษาไทยไหม
เออมัน ไม่เลยสักนิด
แล้วผู้หญิงคนนี้เราสามารถคุยได้ไหมตอนเนี้ย
มันจับเป็นตัวไม่ได้ค่ะแต่ว่ามันเห็นเป็นพลังที่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ว่าเขาบีบน้องอยู่เงี้ยเหรอ
ยังมีพลังอยู่
อ่าฮะตรง
ยังมีพลังทิ้งไว้อยู่พอเข้ามาอย่างที่บอกครับเขายังอยู่โซนเนี้ยโซนที่ออฟทัก
อ่าฮะ อ่า
ก็ยังอยู่ครบ
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้านานไปเนี่ยมันจะอาจจะทำให้ล้มหายตายจาก ได้อีก
มูฟก่อนนะตรงนี้ติดไว้ก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะ มาอะไรยัง
มาเคลียร์
มาเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวมาเคลียร์ให้อีกทีนะไป เอาละฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนที่บอกว่าข้างบนเนี่ย
มีเยอะ
มีเยอะนะข้างบนเนี่ยมีพลังงานอะไรคุณบอกผมก่อน
หนูรู้สึกถึงผู้หญิงสองคนนะที่เป็นพี่น้องกันที่หนูบอกพี่เจว่าเหมือนเป็นพี่น้องกันนะคะ
อ่า
กับคุณแม่เนาะคุณแม่อาจจะคุณแม่หรือเปล่าไม่รู้แหละที่อยู่ในห้องข้างหน้าตรงนั้นนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ มีพลังงานผู้หญิงที่ดุดุที่หนูบอกว่ามันจะทำที่เขาทำให้บ้านเป็นแบบนี้อ่ะ
เนี่ยมีคนทักมาคนหนึ่งแล้วนะ
มีคนทักว่าอะไรมีคนทักว่าอะไร
ใช่ไหมพ่อ ที่ผู้หญิงดุอ่ะ
มีคนทักว่าอะไร มีจริงนะ มีใช่ไหมคุณอ๊อฟ
น่าจะมีอ่ะเป็นผู้หญิงแบบดุอะที่ทำให้บ้านเป็นแบบนี้คือหนูไม่รู้ว่ามาจากการบนบานศาลกล่าวเขาหรือเปล่าแล้วไม่ได้แก้หรือเปล่าหรือว่าอะไรประมาณนั้น
อ่า ผมลืมข้อนี้ไปเลยเมื่อกี้นี้
เขาแค่ส่งภาพว่าเขาเคยทำให้แบบอุดมสมบูรณ์มีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์คือมีลูก มีการแต่งงานมีลูกมีเงินมีทองฟุ่มเฟือย แล้วก็เอาคืนหมดเลย
เดี๋ยวนะ ผมนี่กำลังจะพูดถึงผู้หญิงคนนี้คุณแม่เคยไปขอไว้
ใช่ ไม่รู้ว่าคุณแม่ขอหรือเปล่า
แล้วอยู่ๆก็ลืมกันอะไรเงี้ยเหรอ
แต่ว่าเขาอ่ะบอกว่าเขาเคยให้ตั้งแต่ชีวิตครอบครัวคือมีการแต่งงานมีลูกมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์
อืม
มีเงินมีทองใช้แล้วก็มีความฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นในเนี้ยคือใช้จ่ายแบบปกติอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
เออแล้วก็อยู่ดีก็ริบคืนหมดเลย
เหรอแต่แล้วเขาทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ทำไมเขาไม่ไปอยู่ที่ที่เขาอยู่อะ
ก็ไม่แก้เขาอ่ะ
เขาก็เลยติดอยู่ที่นี่หรือว่าเขาก็แค่มาเพราะว่าเรามา
เขาก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันนี้คุณออฟเห็นตรงนี้นะหนึ่งนะ
ใช่อุ้ย
เห็นตรงไหนอีก
ตรงนู้นเมื่อกี้แบบแบบ
ตรงไหนตรงนู้นเขาว่าตรงนู้นคือ ไหนนี่เหรอ
เมื่อกี้ใช่เมื่อกี้เห็นตรงร่องตรงนั้นน่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงหมดเลยเห็นข้างบนนี่เป็นผู้หญิงหมดเลยเดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อผู้หญิงหมดเลย นี่
เออ
คุณถึงกับเข่าอ่อนเลยเหรอ
มันเหมือนกับ ขึ้นมาบนศาลาอะไรสักอย่างไม่รู้อธิบายไม่ถูกอ่ะ อ่านั่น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  น่าช่องนั้นน่ะ
อันนี้หน้าตาเป็นไงหน้าตาเป็นไง
หน้าไทยๆเหมือนกันค่ะแต่ชอบโผล่มาแบบ
เป็นแฝดที่อย่างที่คุณบอกอะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แฝด ไม่ใช่ที่หนูบอกคือเสื้อระบายขาวใช่ไหมคะเสื้อระบายขาวกับชมพูใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยคือเจอชมพูคนเดียวแต่ยังไม่เจอสีขาวใช่ไหมแต่ไม่รู้สีขาวอยู่ไหนแต่อันเนี้ยไม่ใช่อ่ะ
อ่า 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 อันนี้อีกตนหนึ่งเหรอ
แต่หนูว่าอันเนี้ยเหมือนเขาน่าจะแกล้งเรา
แกล้งเราคือ
แกล้งหลอกอ่ะ
อันนี้ผู้หญิงเหมือนกัน
ผู้หญิงกันแบบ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 อย่างเงี้ย
ตรงไหน
เมื่อกี้มันออกมาแล้ว
อะไรออกมา นี่เหรอ
ใช่ เมื่อกี้เห็นเป็นผู้หญิงสูงใหญ่
ผู้หญิงสูงใหญ่
ผิวคล้ำ
อ่าฮะ ผู้หญิงสูงใหญ่ผิวคล้ำครับ ตัวอ้วนไหม
ไม่อ้วนค่ะเป็นสุกก็คือทรงใหญ่แหละประมาณแบบ
ไม่อ้วน ทรงใหญ่ อยู่ไหน
หายไปไหนแล้วนู่นนู่นนู่นพี่เจนขอตรงนู้นนะคะ
นี่
ดงนั้นคือดงอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ยแถวตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือดงอะไรอ่ะโต๊ะหมูเหรอ
โต๊ะหมู่นี่มีน้ำอยู่
ทำไม
ผ้าสีน้ำเงินคืออะไรครับ
ผ้าสีน้ำเงินตรงไหนคะ
ที่เป็นเหมือนยัน
อ๋อผ้ายันอะไรอะพ่อผืนใหญ่อะ มาจากอยุธยาค่ะ
ทำไมอ่ะคุณน้องทำไม
ช่องนี้ช่องอะไรอะพี่เจ กระจกเหรอ
กระจก
ที่นี่เหมือนเป็นตำหนักอะไรเขาสักอย่างเลยอ่ะ ใครวะเมื่อกี้ อุ้ยเชี่ยตกใจแม่มตก
มีชุดสีเขียวกับสีฟ้านะ
โอ้
อันนี้คือไม้ตะเคียนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
คุณอ๊อฟเห็นอะไรไหมครับ
เห็นผู้หญิงชุดเขียว
ผู้หญิงชุดเขียว
ที่หนูบอกว่าร่างใหญ่ๆจำได้ไหมคะ
อ่าฮะ
เออ แล้วหนูก็ได้ยินเสียงมาจากในห้องนี้ไง
ห้องที่อยู่ฝั่งบันไดเสียงอะไรครับ ห้องใครเอ่ย
ไม่มีค่ะเป็นห้องเก็บของอะห้องเก็บของแม่แล้วก็ห้องแต่งตัวพ่อไม่มีใครอยู่
คุณอ๊อฟผู้หญิงคนนี้หน้าตาเป็นไง
หน้าตาคมเลยค่ะหน้าคมแล้วก็ทรงใหญ่หน่อยเป็นแบบผู้หญิงร่างใหญ่อ่ะ
เป็นผู้หญิงร่างใหญ่
ใช่แต่คือไม่ได้อ้วนนะคะเป็นผู้หญิงแบบทรงใหญ่อ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ในมีค่ะพี่
ข้างในมีอะไร
ข้างในมีอีกต้นหนึ่ง
ข้างใน
ในห้องนั้นนะคะเปิดดูได้ค่ะ
ในห้องมีอีกต้นหนึ่ง
ในห้องที่ว่าข้างหลังโต๊ะหมู่ไอ้ข้างหน้าโต๊ะหมู่เนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะตรงข้ามกันนะคะที่มีเป็นห้องนอนนะคะห้องนอนใหญ่
นู่นห้องนู้นห้องข้างๆเดี๋ยวคุยกับผู้หญิงคนนี้ก่อนได้ไหมคุณอ๊อฟ
ห้องโน้น เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้
เขาอยู่ไหน อยู่นี่
เขาอ่อน ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่ตะเคียนหรือเปล่าหรือว่าอะไรแต่ว่าเขาอ่ะถ้าให้หนูเรียกตอนนี้ก็คือนางไม้ล่ะ
เป็นนางไม้และเขามีผลกับการที่ทำให้
ค่ะ
ที่บ้านนี้เป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ตัวอยู่นี่เสียงอยู่นี่เลิศปวดหัวแล้วกูเอาไหม ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ เสียงใครร้องวะ เด็ก อ่ะเชิญอาจารย์เต้กับคุณเจนครับ